สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าใส่แกงแตงโมน่ารักมากๆเป็นใบเล็กๆนะคะก่อนหน้านี้เคยถักแต่ใบใหญ่ใบกลางวันนี้เรามาจัดแบบน่ารักน่ารักใบเล็กๆนะคะดีไซน์สายให้เป็น 2 in 1 คล้องไหล่สะพายข้างหรือว่าเพื่อนๆจะคล้องแขนหรือว่าหิ้วก็ได้นะคะนี่นกดีไซน์ออกมานี่ปรับสายได้แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะใครชอบแตงโมสีแดงหรือว่าแตงโมสีเหลืองเราไปถักพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีแดงนกใช้อยู่2ม้วนสีเขียวครึ่งม้วนแล้วก็สีขาวใช้ถักอยู่1แถวซับในใส่แกงใบเล็กขนาดรอบปาก22นิ้วลูกปัดมุกขนาด8มิลไว้ติดตกแต่งทำเป็นเม็ดแตงโมห่วงสี่เหลี่ยมขนาด1นิ้ว1คู่กระดุมแม่เหล็กแบบสอยขนาด18มิลนกใช้อยู่2ชิ้นโครเชต์2หัวใช้ 4/0 ในการถัก ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋าขึ้นไปก่อนนะคะเริ่มต้นจากสีเขียวใช้ปลายไหมพันปลายนิ้วชี้2รอบเพื่อทำเป็นห่วงวงกลมจากนั้นเกี่ยวไหมขึ้นมาล็อก1ครั้งถักโซ่3และบวกไปอีก2เป็น5จากนั้นถัก F ไป3หลัก ถักโซ่2ถัก F 3หลัก โซ่2 F 3โซ่2แล้ว F อีก2หลักนะคะ หลักที่3ดึงปลายไหมให้รูมันชิดนะคะ หลักที่3เราจะเอามารวมกับโซ่ขึ้น3 1 2 3ถักเลื่อนห่วง จบแถวนะคะมันก็จะออกมาเป็น4มุมแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวต่อไปให้เราเลื่อนห่วงมาตรงกลางเสมอ แล้วถักโซ่3บวก2เป็น5ตลอดเลยนะคะ จากนั้นถักลงตรงมุม ทั้ง4มุมเราจะถัก F ข้างละ2หลักโดยมีโซ่ขั้น2จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลัก อันนี้จะมีอยู่3หลักนะคะ ตรงมุมทั้ง4มุมถักไปข้างละ 2F โดยมีโซ่ขั้น2แล้วถัก F บนหลัก3หลัก เราก็จะถักมาจนถึงจุดเริ่มต้น พอมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ เราก็จะถัก F ลงด้านข้างอีก1หลัก แล้วถักเลื่อนห่วงติดกับโซ่ที่3 1 2 3 อันนี้ก็จะเป็น มันก็จะมีอยู่ตรงมุมนะคะ ข้างละ2หลัก ก่อนจะขึ้นแถวแถวต่อไปก็เหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่3บวก2เป็น5 จากนั้นก็ถัก F ตรงมุมแรก2หลักก่อน จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลัก ตรงมุมทั้ง4มุมเหมือนเดิมนะคะ ถัก F ข้างละ2หลัก โดยมีโซ่ขั้น2พอเราถักมาจนครบรอบก็ถักอีก1 F แล้วถักเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่3ก่อนจะขึ้นแถวต่อๆไปก็ถักในรูปแบบเดียวกันนะคะ เราก็จะถักขยายขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักขยายก้นกระเป๋าขึ้นมาเรื่อยๆ ของนกจะถักอยู่ทั้งหมด9แถวจะได้เส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้วครึ่งนะคะ ประมาณ8นิ้วครึ่ง จากนั้นเราจะใช้เข็มกลัดทำเครื่องหมายนับเข้ามาแบ่งครึ่งนะคะ ของนกนับตั้งแต่ตรงมุม นับตั้งแต่ตรงมุมตรงนี้เข้ามาทั้งหมด17หลัก อันนี้จะเป็นหลักที่18นับตรงมุมอีกข้างมานับตั้งแต่ตรงนี้นะคะ มา17หลัก ตรงนี้จะเป็นหลักที่18ก็แบ่งให้มันเท่ากันทั้ง4ด้าน จากนั้นเราจะตัดสีเขียวแล้วต่อด้วยสีขาวนะคะ วิธีต่อก็จะเริ่มต่อตรงกลาง ตรงมุมตรงนี้นะคะ เกี่ยวสีขาวขึ้นมาแล้วก็ถักตามเดิม ถักโซ่5แล้วถัก 2F จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลัก ถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วย เราจะถักเข้ามานับตั้งแต่ตรงมุมตรงนี้นะคะ เข้ามาทั้งหมด17หลัก มันจะมี2หลักก่อนที่จะถึงตรงที่เราทำเครื่องหมายไว้ เราจะรวบนะคะ ถักรวบ2หลัก แล้วก็รวบ จากนั้นเว้นหลักที่เราทำเครื่องหมายไว้แล้วข้ามไปอีกด้านหนึ่ง รวบ2หลักด้านข้าง จากนั้นก็ถักไปอีกด้านหนึ่ง17หลักจนสุดแถว เราก็ถัก ตรงช่วงที่เราทำเครื่องหมายนะคะมาจนถึงช่วงสุดท้ายเดี๋ยวนกถักช่วงสุดท้ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ มันจะมีตรงนี้ ที่เราทำเครื่องหมายให้รวบ2หลัก2หลักสุดท้ายแล้วเว้นไว้ตรงที่เราทำเครื่องหมายข้ามไปแล้วก็รวบอีก2หลัก จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลักจนสุดมุม พอถักมาจนสุดมุมถักเลื่อนห่วงจบแถว ตรงโซ่ที่3ล็อกแล้วก็ตัดสีขาวออกได้เลยนะคะเราจะใช้สีขาวเพียงแถวเดียวตรงมุมทั้ง4มุมถักในรูปแบบเดียวกัน ต่อไปเราจะถักสีแดงต่อนะคะ ต่อไหม ตรงมุมแล้วก็ถักโซ่ขึ้นเหมือนเดิม ถักเก็บปลายไหมไปด้วย พอถักมาจนถึงตรงที่เรารวบสีขาวแถวแรกนะคะตรงนี้นะคะ มันจะมีอยู่2หลักให้เรารวบ2หลักสุดท้าย ถักให้ในรูปแบบเดียวกับสีขาว เว้น2หลักแล้วก็ข้ามไปอีก จำนวนหลักมันก็จะเท่ากับแถวสีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะ แถวสีขาวนับมาถึงตรงนี้จะมีทั้งหมด 17 อันนี้ก็จะมี 17 ข้างละ 17 เราก็ถักลดช่วงที่เราทำเครื่องหมาย 4 มุม 4 ด้านนะคะ จากนั้นก็มาถึงตรงมุมถักเลื่อนห่วงจบแถวขึ้นแถวใหม่นะคะ ถักขึ้นแถวใหม่ในรูปแบบเดียวกัน จากนั้นแถวที่ 2 เดี๋ยวนกถักให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แถวที่ 2 เราก็จะถักเหมือนแถวที่ 1 ของสีแดง คือตรงนี้เราจะเว้น 2 หลักที่เรารวบแบบนี้นะคะ แล้วก็มาถักรวบ 2 หลักสุดท้าย แล้วก็เว้น แล้วก็รวบ 2 หลักอีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลักจนสุดมุมนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ถักในรูปแบบเดียวกันขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักสีแดงขึ้นมาทั้งหมด 11 แถว ต่อไปแถวที่ 12 นะคะ แถวที่ 12 ก่อนที่เราจะขึ้นแถวใหม่ หลังจากที่ถักเลื่อนห่วงจบแถวเลื่อนห่วงมาตรงกลาง ถักโซ่ 3 จากนั้นเราจะใส่ห่วงสี่เหลี่ยมควบไปด้วยนะคะ ถัก F ลงตรงกลางตรงนี้ทั้งหมด 5 หลัก จากนั้นก็ถักตรงหลักทุกหลัก เราก็ถักลดตรงช่วงตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักมาจนสุดอีกข้างหนึ่ง จากนั้นก็ใส่ห่วงอีกข้างหนึ่งนะคะ ถัก F ลงไปในตรงนี้ ตรงกลางทั้งหมด 5 หลัก จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลักแล้วก็ช่วงด้านข้างก็ลดในรูปแบบเดิม พอเราใส่ห่วง2ห่วงนะคะ แล้วก็ตรงกลางนี่ลดเหมือนเดิม พอมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เราจะไม่ใส่ห่วงนะคะ เราจะใส่เพียงด้านหลังเพียงด้านเดียว จากนั้นตรงมุมตรงนี้เราก็ถัก F ลงไป5หลัก จากนั้นก็ถัก F บนทุกหลัก แล้วก็ตรงกลางก็ รวบด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ตรงมุมทั้งสองข้างเราจะถักแบบเดียวกัน คือถักลงไป 5F นะคะ ไม่มีโซ่ตรงกลางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถักบนมาจนถึงจุดเริ่มต้น ถักบนทุกหลักจนมาถึงตรงโซ่แถวล่างนะคะ จากนั้นถักเลื่อนห่วงจบแถวตรงโซ่ที่3พอจะขึ้นแถวต่อไปนะคะ อันนี้คือเราจะไม่ถักแล้ว เราจะถักเลื่อนห่วงเป็นแถวสุดท้าย ให้วางห่วงแบบนี้นะคะ ขึ้นแล้วก็ ถักเลื่อนห่วงลงไปในหลักแรก เกี่ยวแบบนี้ มันจะล็อกหลักที่1กับหลักที่5แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักเลื่อนห่วงบนทุกหลัก ตรงนี้เราก็เลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงบนทุกหลัก จากนั้นก็ถักในรูปแบบเดียวนะคะ พอเราถักมาจนครบรอบดึงไหมขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ตรงนี้เราก็ถักเลื่อนห่วงแบบเดียวกันนะคะ บนทุกหลัก อันนี้ก็จะเป็นตัวกระเป๋า หลังจากที่เราถักตัวกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะถักสายกระเป๋านะคะ อันนี้สายกระเป๋าเราจะถักเป็นสายสะพายข้างยาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะสอนวิธีการถักสาย ก่อนที่เราจะเริ่มต้นให้เราเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง ถักของนกจะถักอยู่170โซ่ ความยาวเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้ลดได้นะคะ อันนี้จะถักให้ดูเป็นตัวอย่างวิธีการถัก สมมุติว่าได้170นะคะ ได้โซ่แบบนี้เสร็จแล้วให้เราถักโซ่หนึ่ง แล้วพลิกกลับถักเลื่อนห่วงด้านหลัง มันจะมีเส้นตรงด้านหลังที่มันนูน ถักเลื่อนห่วงจนสุดแถว อันนี้จะเป็นแถวแรก ก่อนจะขึ้นแถวที่สองถักโซ่หนึ่งแล้วพลิกกลับแล้วถักเลื่อนห่วงเอาเกี่ยวเส้นเดียวแบบนี้นะคะ แถวที่สองขึ้นแถวที่สามถักโซ่ แล้วก็ถักเหมือนเดิม ขึ้นแถวที่สี่ จากนั้นก็ล็อกเหลือปลายไหมไว้สองด้านนะคะ เราจะถักอยู่ทั้งหมด4แถว มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ขนาดของสายกระเป๋าก็ประมาณครึ่งนิ้ว หลังจากที่เราถักสายกระเป๋าเสร็จแล้วต่อไปเราจะเย็บสายกระเป๋าติดกับตัวกระเป๋านะคะเราจะเอาปลายกระเป๋าสอดตรงห่วงแบบนี้ก่อนที่เราจะเย็บติดอีกข้างหนึ่งนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ก่อน จากนั้นเอา สายกระเป๋าเย็บตรงมุมอีกด้านหนึ่งทั้งสองข้างโดยใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้ ใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมเย็บให้มันติดนะคะ เราจะเย็บสายติดกับขอบปากกระเป๋าด้านบนนะคะขอ ข้ามขั้นตอนวิธีการเย็บนะคะใช้ด้าย ที่เราเหลือไว้เย็บให้มันเกี่ยวห่วงแบบนี้นะคะเวลาเราเปิดปากกระเป๋ามันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ตัวห่วงมันก็จะล็อกปากกระเป๋าไม่ให้มันอ้าแบบนี้เดี๋ยวเราจะติดแม่กระดุมแม่เหล็กด้านในอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะใช้ลูกปัดขนาด 8 มิลนะคะ สีดำเย็บตกแต่งเพื่อเป็นเม็ดแตงโมตรงนี้เพื่อนๆสามารถกะได้นะคะ วิธีเย็บเราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอย เย็บ สอยแบบนี้นะคะ เราจะสอยเป็นจุดๆแบบเดียวกันทั้งหน้าและหลัง หลังจากที่เราเย็บลูกปัดเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราจะเย็บซับในติดกับตัวปากกระเป๋าสำหรับซับในนกขอใช้วิธีอธิบายนะคะ ก่อนที่เราจะเย็บซับในติดให้เรา ใช้เข็มหมุดนะคะหมายไว้แบบนี้ก่อนด้านข้างก่อนนะคะแล้วค่อยๆไล่ไป8จุดใช้เข็มกัดเข็มหมุดนะคะหมายไว้1 2 3 4 5 6 7 8แบบนี้นะคะจากนั้นก็ใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยซับในติดกับปากกระเป๋า หลังจากที่เราเย็บเม็ดแตงโมเสร็จแล้วนะคะเราจะติดกระดุมแม่เหล็กโดยใช้ด้ายพร้อมเข็มสอย ของนกจะติดอยู่2จุดนะคะ แบบนี้มันก็จะเป็นสะพายข้างเพื่อติดเพื่อไม่ให้ปากกระเป๋ามันอ้าสายเราปรับเป็นคล้องถ้าเราปรับเป็นคล้องแขนตัวนี้แบบนี้นะคะ กระดุมแม่เหล็กอีกข้างหนึ่งก็จะได้ติด ด้านนี้ สามารถปรับสายสั้นยาวเป็นคล้องแขนหรือว่าสะพายข้างได้2รูปแบบนะคะ หลังจากที่เราติดกระดุมแม่เหล็กเสร็จก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเพื่อนก็จะมีกระเป๋าน่ารักน่ารักไว้ใช้กันยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ หลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ